สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ อัปเดตพม.ไฟเขียวใช้งบกลาง สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด มิถุนายนถึงกันยายนนี้นะคะ ที่ประชุมครม.เจียนงบกลางกว่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ให้พม.ดำเนินโครงการต่อเนื่อง สี่ เดือน ตั้งแต่มิถุนายนถึงกันยายนรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ จังหวัดระยอง โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นในการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด จำนวน สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทั้งนี้เป็นไปตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.กรมกิจการเด็กและเยาวชนเสนอเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ที่จะได้รับเงินต่อเนื่อง สี่ เดือน ก็คือเดือนมิถุนายน ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด คน สืบเนื่องจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้รับการจัดสรรงบประมาณ แผนบูรณาการพัฒนาศักยภาพคน ตลอดช่วงชีวิตเพื่อดำเนินโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล โดยอุดหนุนให้กับเด็กแรกเกิดถึง หนึ่ง ปี ที่อยู่ในครัวเรือนยากจน หรือเสี่ยงต่อความยากจนเดือนละ สี่ร้อย บาทต่อคน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และขยายอายุเป็น ศูนย์ถึงสาม ปีเดือนละ หกร้อย บาทต่อคนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เห็นชอบขยายระยะเวลาให้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอายุ ศูนย์ถึงหก ปี และขยายฐานรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยของกลุ่มเป้าหมาย ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ทั้งนี้เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กลุ่มเป้าหมายเด็กที่เกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้รับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งบอุดหนุนเฉพาะกิจหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพื่อเบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด ราย ดังนั้นเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็กแรกเกิดในโครงการ จึงจำเป็นต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ งบกลางรายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในการจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มเติม เป็นเงิน สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างต่อเนื่อง อัปเดตล่าสุดสำหรับเงินช่วยเหลือเด็กแรกเกิดนะคะ